ครับวิธีการใช้เครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ มันจะง่ายมากก็แค่เปิดสวิตช์แล้วก็ตัดหญ้าได้เลยนะครับ เข็นตัดได้เลยนะ เปิดสวิตช์ตัวนี้แค่นี้นะครับแค่จะมีระดับแบตขึ้นมานะวิธีตัดก็แค่นี้นะครับ วิธีตัดจะจะอย่างนี้นะครับ วางกับพื้นนะครับตัดได้เลย
สังเกตแขนของผู้ตัดนะคะ
ครับ
แขนของคนตัดนี่จะไม่เราจะไม่ต้องเอี้ยวตัวตามตามรถเข็นเลยค่ะ เพราะว่าลักษณะแฮนด์ของเรานะคะ ลักษณะแฮนด์ของเราจะเหมือนกับการเอ่อเหวี่ยงวงสวิงมันก็จะกว้างนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องปวดเนื้อปวดตัวด้วยค่ะ เพราะเราแกว่งแค่แขนนะคะ
ครับ